นะก็เจริญพรทุกๆคนนะ อาจารย์เพิ่งกลับมาถึงเมืองไทยเมื่อเช้านี้ ก็อนุโมทนากับทุกๆคนนะที่ ปฏิบัติสืบต่อนะถึงแม้อาจารย์จะไม่ได้เข้ามาในช่วง ประมาณ 20 กว่าวันที่ผ่านมานะหลายคนก็ตั้งใจปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้บางคนจะไม่ได้เข้ามา ในห้องสวดมนต์ นะแต่ถ้าปฏิบัติเป็นประจำด้วยตนเองได้ สม่ำเสมอ รักษา ข้อวัดปฏิบัติ จนกลายเป็นอุปนิสัย มันก็จะ เป็นประโยชน์กับ พวกเรา เป็นอันมาก ความสม่ำเสมอในการปฏิบัติ ความต่อเนื่องในการปฏิบัตินะเป็นกุญแจสำคัญ เป็นหัวใจสำคัญ นะที่สุดเลยก็ว่าได้ นะมันไม่มีความบังเอิญ ในการจะประสบความสำเร็จกันได้แบบง่ายๆนะ ไม่มีทาง นะมันจะต้องอาศัย การฝึกฝน นะแล้วก็ปฏิบัติจนกระทั่ง สิ่งที่มันยังค้างคาอยู่ในจิตใจของพวกเราเนี่ย มันหมดสิ้นไป หน้าที่ ของ สัตว์โลกทั้งหลาย นะที่ยังวนเวียน อยู่ในสังสารวัฏนี้เนี่ย โดยเนื้อแท้แล้วนะ โดยเนื้อแท้จริงๆเลยเนี่ย มันก็มีแต่แค่นี้จริงๆมีแค่ว่า เกิดมาเพื่อ มาเรียนรู้ความจริง ว่าเรายัง ที่ยังต้องกลับมา เวียนว่ายตายเกิดกันอยู่เนี่ย ยังต้องกลับมา เจอความทุกข์บ้าง เจอความสุขบ้าง เจอความผิดหวัง เจอความสมหวัง เจอความไม่แน่นอน ของธรรมชาติ เจอความไม่แน่นอน ของ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรา ของสิ่งแวดล้อม ของทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เราต้องเจอเนี่ย มัน จะเป็นการหล่อหลอม ให้พวกเรา ได้เกิดความ เข้าใจตามความเป็นจริง โดยในที่สุดเลยนะสัตว์โลก ทุก ดวงจิตวิญญาณเนี่ย จะต้องไปถึงจุด เดียวกันทุกคนทุกดวงจิตวิญญาณ นะไม่มียกเว้น เพียงแต่ว่ามันจะเร็วหรือช้า เร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับ จิตมัน ยอมรับ แล้วปล่อยวางได้เร็วหรือช้า ใครยอมรับได้เร็ว ใครเห็นปัญหา เห็นว่า เรากำลังถูกหลอกอยู่ เรากำลัง เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในระบบที่ เป็นระบบที่เรา ถูกหลอกอยู่เนี่ย หลอกให้ เกิดแล้วเกิดอีก เกิดแล้วก็ตาย ตายแล้วก็เกิดอีก ซ้ำๆ มาเจอกับความไม่แน่นอนแบบนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของการถูกหลอกอยู่ เพียงแต่ใครจะรู้ตัวเร็วหรือช้าเท่านั้นเอง คนที่รู้ตัวได้เร็วหน่อยนะ สั่งสม การฝึกเห็นตามความเป็นจริงได้ ต่อเนื่อง แล้วก็มีพลังของจิตที่มัน สามารถเข้าไปเห็น ในระดับลึกของจิตได้ ไม่ใช่แค่เห็นเพียงผิวเผิน เห็นเพียง ความนึกคิดเอา นะด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจที่กระทบสัมผัสแล้วเอาไปคิดนึก พิจารณาใคร่ครวญ นะมันก็จะเกิดความเข้าใจในระดับหนึ่ง แต่ การที่จะยอมรับ แล้วปล่อยวางได้จริงๆ มันจะต้องลึกไปกว่านั้น มันจะต้องใช้พลังของสมาธิ พลังของจิตที่ตั้งมั่นจริงๆ มันถึงจะไปเห็นถึงตัวรากเหง้าของปัญหา ตัวปมปัญหาจริงๆที่เราทั้งหลายเนี่ย ยัง ไม่สามารถออกไปจากระบบนี้ได้ นะเพราะว่า เราสั่งสม ความติดใจ ความ ยินดีพอใจ ชอบอกชอบใจ นะมันยังมีอยู่ ในส่วนลึกของจิตของพวกเราเนี่ย เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ติดใจอะไร นะมันก็มี ปม เหมือนเชือกที่ผูกเอาไว้ มากบ้างน้อยบ้าง แต่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไอ้ปมต่างๆ ที่มันผูกเราไว้นี่แหละ นะตัวที่เรา สั่งสมเอาไว้มานานแสนนานนับ จำนวนไม่ได้เนี่ย นะมัน ดึงเราเอาไว้ มันผูกเราเอาไว้กับสังสารวัฏนี้ วิธีที่จะคลายปม เหล่านี้ได้ มีวิธีเดียว เป็นวิธีที่จะต้องอาศัยการ ให้จิตมันมีพลังขึ้นมาก่อนในระดับเบื้องต้น ให้จิตมันตั้งมั่น มีพลังของสมาธิที่ถูกวิธี สมาธิ ที่จิตมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา นะจิตสงบตั้งมั่น ประกอบพร้อมไปด้วยความรู้สึกตัว ความรู้สึกอยู่ในขอบเขตของร่างกายนี่แหละ หยาบบ้างละเอียดบ้าง แต่ขอให้รู้สึกตัวอยู่เนี่ย เราจะค่อยๆเห็น ค่อยๆรู้สึก สัมผัสได้ถึง สิ่งที่มันค้างคาอยู่ในจิตใจ นะเป็นระดับของการติดใจในพลังงานอันละเอียดทั้งหลาย แล้ว หน้าที่ของเราคือการฝึกให้จิตมัน ยอมรับมันให้ได้ วางเฉยกับมันให้ได้ สลายความติดใจ สลายความขัดใจ ความไม่พอใจกับความรู้สึกทุกชนิดให้ได้ ถ้าเราวางเฉยต่อมันได้ วางใจเป็นอุเบกขาต่อความรู้สึก ทุกชนิดเลยนะ ไม่ว่ามันจะดี หรือมันจะไม่ดี มันจะ ละเอียดหรือมันจะหยาบ ถ้าเราวางเฉยต่อมันได้ มันผ่านมาแล้ว เราก็ ดูมันเฉยๆรู้สึกเฉยๆเอาไว้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ถ้าวางเฉยต่อมันได้จริงๆมันผ่านไปได้จริงๆนะเราก็ได้คลายไปหนึ่งปมนะ คลายไปทีละปมทีละปมนี่แหละ นะทุกความรู้สึกเลยที่เกิดขึ้นมาแล้ว เราสามารถยอมรับมันได้ เราสามารถ นิ่งเฉย เป็นอุเบกขา ด้วยความเข้าใจ ด้วยความเข้าใจว่า มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ ผ่านมาแล้วเดี๋ยวก็ต้องผ่านไป ความปวด ความเมื่อย ความทุกข์ ความบีบคั้นต่างๆ ความรู้สึกอะไรต่างๆ ผ่านมาแล้ว เรา วางเฉยต่อมันได้ แล้วมันผ่านไป จิตเราจะได้กำลังขึ้นมา ได้กำลังของ ขันติความอดทน กำลังของ จิตที่เข้มแข็งขึ้น ตั้งมั่นมากขึ้น และ กำลังของปัญญา นะกำลังของปัญญาตัวนี้แหละ สั่งสม อย่างต่อเนื่องซ้ำๆ กลายเป็น อุปนิสัย กลายเป็นส่วนหนึ่งของการมองทุกอย่าง ตามที่มันเป็นจริงว่า มันก็เป็นของมันอย่างนั้นจริงๆ ที่ผ่านมาเราเป็นทุกข์เดือดร้อนก็เพราะว่า เรา อยากให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการ อยากให้มันอยู่กับเรานานๆให้ความสุข หรือความทุกข์ เราก็อยากให้มันหายไปจากชีวิตของเรา ปัญหาสารพัดที่เราเจอนะไม่ว่าจะอยู่ในระบบใดในมิติใด เราก็อยากที่จะให้มันหายไปจากชีวิตของเรา แต่ถ้ามันไม่หายไป เราก็ ยังมีความอยากให้มันหายแต่มันไม่หายเนี่ย เราก็จะเกิดความทุกข์ ใช่ไหมเกิดความรู้สึก เศร้าโศกเสียใจ เอามาคิดทบทวน น้อยเนื้อต่ำใจ นะว่าเรา ทำไมเราต้องเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้ ทำไมคนคนนี้ที่เรารักที่เรารู้สึกให้ความไว้วางใจ ทำไมต้องมาทำอย่างนี้กับเรานะ หรือทำไม สังคมต้องเป็นแบบนี้ ทำไม คนนั้นต้องเป็นอย่างนั้น ทำไมคนนี้ต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้นเขาไม่ทำอย่างนี้ อะไรต่างๆสารพัดที่เราจะ พยายาม นะอยากที่จะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่น อยากที่จะแก้ไข โลกใบนี้ แก้ไข สิ่งต่างๆที่เราไปเกี่ยวข้องสัมผัสทั้งหลายเนี่ย ให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการ เราเสียพลังงานไปกับการพยายาม ต่างๆเหล่านี้เยอะแยะมากมายตลอดทั้งชีวิตของเรา คนบนโลกใบนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละ ใช้ความพยายาม ใช้พลัง ใช้สรรพกำลังใช้ทรัพยากรทั้งหลายที่มีอยู่ เพื่อ ไปแก้ สิ่งที่อยู่ภายนอก ให้มันตรงกับความต้องการของตัวเรา ให้มันได้ดั่งใจเรา มันก็อาจจะได้ บางอย่าง หรือมันอาจจะได้ ทุกอย่างก็ได้สำหรับบางคนที่มีทรัพยากรเหลือเฟือ เจอความทุกข์ก็ซื้ออะไรที่มาแก้ปัญหาความทุกข์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะหรือว่า เจออะไรที่เราไม่ชอบไม่พอใจ ก็ หนีอารมณ์ไปอยู่กับสิ่งอื่นแทน ไปอยู่กับความสุขชนิดอื่น ก็ พอจะเป็นไปได้ พอที่จะบรรเทาความทุกข์ ความรู้สึกบีบคั้น ความทุกข์ในระดับแบบนั้นได้เหมือนกัน แต่ นะจะไม่สามารถแก้ได้ตลอดไป อายุที่มากขึ้น วัยที่ร่วงโรยไป สังขารร่างกายมันเสื่อมไปเนี่ย ถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะ ไม่สามารถที่จะแก้ได้ตลอดไป มันต้องมีวันหมดอายุ สังขารร่างกายเมื่อถึงวัยหนึ่ง ต่อให้มีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อร่างกายนี้ใหม่ได้ นะไม่สามารถที่จะเอาเงินที่มีอยู่เนี่ย เปลี่ยน ร่างกายร่างนี้ได้ เปลี่ยนบางอย่างได้นะแต่เปลี่ยนทุกอย่างไม่ได้ ถึงวันหนึ่งมันต้อง หมดเวลาของมัน หมดอายุไขของมัน แล้วก็ เอาอะไรไปไม่ได้เลย ทิ้งทุกอย่างที่มีอยู่ ให้อยู่กับโลกใบนี้ เอาไปได้เฉพาะ สิ่งที่มันมองไม่เห็น เป็นคุณงามความดีที่สั่งสมมา หรือเป็น พลังงานความติดใจ พลังงานแห่งความสะสมกองกิเลสทั้งหลายที่ยังมีอยู่ในหัวใจมันเอาไปด้วย มันเอาไปเกิดใหม่ไปตามพลังงานที่ สั่งสมมา ทำความดีมาก ก็อาจจะไปเกิดในสุคติภูมิภพภูมิที่ดี แต่ก็ต้องเจอสิ่งที่ไม่แน่นอนอีกเหมือนกัน มันยังมีความไม่แน่นอน นะอยู่ในระบบนี้ทุกการเวียนว่ายตายเกิด เกิดใหม่ก็คือการเริ่มต้นใหม่ ไปเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ ที่ไม่แน่นอนอีกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายก็ได้ยินได้ฟังสิ่งที่อาจารย์พูดซ้ำๆแบบนี้มันก็เรื่องเดิมๆมานะนานแล้ว ก็ยังต้องพูดอีกเพราะว่า มันเป็น สิ่งเดียว ที่จะทำให้พวกเราออกไปจากระบบนี้ได้ เป็นวิธีเดียว คือการต้องปฏิบัติสม่ำเสมอแบบนี้แหละทุกวันทุกวัน แล้วก็ ทำให้มันต่อเนื่อง นะให้มันมากพอ ให้จิตมีพลังมากพอที่จะเห็นปัญหาให้ได้ ให้จิตส่วนลึกของเรามัน เห็นสภาวะธรรมตามที่มันเป็นจริง นะทั้งสภาวะละเอียดและหยาบ แล้วก็คลายปมออกไปได้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นะใคร มีเวลามากหน่อย ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องจนจิต สามารถ เห็น ความติดใจในระดับละเอียดได้ นะเราก็จะยิ่งได้ออกไปจากระบบนี้ได้เร็วขึ้นมากเท่านั้น ใคร มีเวลาน้อยนะแต่ ก็ยังสม่ำเสมอในเวลาน้อยนั่นแหละ นะมันก็จะเป็นอุปนิสัย เป็นอุปนิสัยอย่างหนึ่ง แล้วก็จะทำให้เราไม่เพิ่ม พลังงานความติดใจเพิ่มเข้าไปด้วย ถ้าเราไม่เพิ่มสิ่งผิดๆเข้าไป และเราก็ทำถูกวิธีเอา ของเก่าออกไปด้วย ทำทุกวันทุกวันสม่ำเสมอเนี่ย ยังไงมันก็ต้องมีพัฒนาการ ยังไงมันก็ต้องมีความก้าวหน้าแน่นอน จะเร็วหรือช้านั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็ขออนุโมทนานะขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะที่ยังคงรักษาข้อวัดปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องมาได้ นะก็ขอให้รักษาให้ได้ตลอดไป ตลอดทั้งชีวิตของเราเลย แล้วก็ เพิ่มเข้าไปด้วยนะใครมีโอกาสที่ได้ ไปเข้าคอร์สปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ก็จะได้ มี พลังขึ้นมา มากกว่าที่เราปฏิบัติ เช้าครั้งเย็นครั้งแค่นั้น การได้ไปเข้าคอร์สปฏิบัตินะ3 วัน 5 วัน 10 วันเนี่ย นะมันเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้มีกำลังของสมาธิที่มากพิเศษขึ้นไป กำลังของสมาธิที่มากพิเศษขึ้นไปแบบนี้นี่แหละ นะมันจะทำให้ เรา ได้เข้าไปผ่าตัด ลงไปในระดับลึกของจิต นะสิ่งที่ตกค้างค้างคาอยู่ในจิตส่วนลึกเนี่ย นะมันจำเป็นต้องใช้พลังสมาธิที่ลึกนะไม่เช่นนั้นมันจะ เข้าไปไม่ถึง เราจะไม่สามารถเอา กิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในใจในส่วนลึกออกไปได้ ถ้าเราไม่ได้เข้าไป มีสมาธิที่ลึกนะให้มากพอเนี่ย ก็ ถ้าเป็นไปได้นะใครที่ไปเข้าคอร์สได้ก็ นะอย่างน้อยปีละครั้งหนึ่งสองครั้งนะหรือหลายๆครั้งได้ยิ่งดี นะแต่ถ้าไม่ได้ก็ปฏิบัติให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกวัน มันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็วันนี้เป็นวันพระนะ15 ค่ำเป็นวันลอยกระทง การลอยกระทงก็ เป็นความนิยมทำสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ ก็ พวกเราก็มาลอย สิ่งที่ ค้างคาอยู่ในจิตใจของเราออกไปจากหัวใจของเรากัน ให้ คุณงามความดีทั้งหลายที่เราสั่งสมมานี่แหละ เป็นแรงผลักดันให้สิ่งที่ไม่ดีมันลอยออกไปจากจิตใจ ไม่เก็บอะไรที่มันเป็นของสกปรกเอาไว้ในใจ สิ่งใดที่มันยังค้างคาตกตะกอนอยู่ในจิต แล้วเราเก็บมันมานานเนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ นะเป็นเชื้อโรคนะเป็น ตัวที่จะทำให้เราคิดถึงมันทีไรก็ ไม่สบายใจ ขัดเคืองใจ ปรุงแต่งต่อไปก็ยิ่งเกิดทุกข์เศร้าโศกเสียใจคับแค้นใจเนี่ย เรามาสละมันทิ้งไป ลอยมันออกไปนะ ไม่ต้องไปใช้กระทงที่ไหน ใช้พลังสมาธิของเรานี่แหละ นะจิตใจที่หนักแน่นเข้มแข็งเนี่ย อธิษฐานเข้าไป อธิษฐานขอให้สิ่งทั้งหลายที่ยังตกค้าง เป็นเครื่อง กังวลหัวใจเราเป็นเครื่องกังวลใจของเรา เราขอลอยมันทิ้งไป สละมันออกไปนะไม่เอาไว้ในใจละ ให้อภัยกับ ทุกคนที่เคยทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ ขัดเคืองใจทั้งหลาย นะให้อภัยได้ ปล่อยวางได้ คนที่เกิดประโยชน์คือตัวเราเอง ถ้าเราสามารถปล่อยวาง แล้วก็ให้อภัยได้จริงๆจิตเรามันจะสูงขึ้นนะมันจะสะอาดขึ้น เราให้อภัยด้วยความเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรบังเอิญ สิ่งที่เราเคยประสบพบเจอมาในชีวิตของเราทั้งหมดเลยเนี่ย นะมันเป็นเรื่องของกฎของธรรมชาติ สิ่งที่เราประสบพบเจอเป็นความไม่ดีทั้งหลายเป็นความทุกข์เศร้าโศกเสียใจเจ็บช้ำน้ำใจอะไรทั้งหลายเนี่ย นะมันเป็น กฎของธรรมชาติที่มาให้เราได้ เรียนรู้ และให้เราเข้าใจว่า ถ้าเรายังเก็บเอาไว้ในใจอีก เราเองนี่แหละที่ยังจะเป็นทุกข์อยู่ตลอดไป นะเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือชำระมันออกไป ทิ้งมันไปนะปล่อยวางมันไป ลอยมันออกไปจากหัวใจเรา ด้วยความเข้าใจว่าเราต้องให้อภัยเท่านั้นมันถึงจะชำระออกไปได้ มันเป็นวิบากกรรมนะที่เราอาจจะต้องเจอสิ่งไม่ดีทั้งหลาย แต่เราจะไม่สืบต่อวิบากกรรมนั้น กรรมทั้งหลายจะหมดสิ้นลงไปได้ถ้าเรา ปล่อยมันไป ด้วยความเข้าใจ วางมันได้นะให้มันผ่านมาแล้วผ่านไปไม่เก็บไว้ในใจ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะ ตั้งใจปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอแบบนี้ทุกวันทุกวันนะความเจริญงอกงามก็จะมีในจิตใจของพวกเราแน่นอนนะ มาสืบต่อการปฏิบัติ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับธรรมะ สภาวะธรรมทุกอย่างที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ เกิดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมันก็จะต้องผ่านไป ให้มันผ่านไปด้วยความเข้าใจว่ามันก็เป็นเช่นนั้นเอง ดูลมหายใจ อยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆด้วยกันนะเจริญพร